เอามาดู intro ครับโซโล่เพลงนี้อยู่ใน key E minor เริ่มต้นด้วยสาย 4 กับสาย 3 ช่องที่ 9 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 8 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 7 hammer on มา 8 pull off กลับมาช่องที่ 7 แล้วก็ดีดซ้ำ อีกรอบครับ แล้วขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 8 แล้ว pull off กลับไปช่องที่ 7 hammer on มา 7 hammer on มา 8 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 7ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 8 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 10 pull off มาช่องที่ 9เสร็จแล้วก็ไปเริ่มใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง ชุดต่อมาก็เหมือนเดิมครับใส่2ช่องที่ 8 pull off มา 7 hammer on มา 8 สาย 1 ช่องที่ 7 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 8 pull off มาช่องที่ 7สาย 3 ช่องที่ 9จากนั้นลงมาสาย 2 ช่องที่ 8 pull off มา 7 3 ที่ 7 ที่ 9มาดูต้นโซโล่กลางครับ เริ่มต้นด้วยสาย 1 ช่องที่ 7 นะครับสาย 1 ช่องที่ 7จะมา on มา 8 แล้วกลับมา pull off ช่องที่ 7 เหมือนเดิม สาย 2 ช่องที่ 8 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 7 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 8 7 8แค่นี้ชุดแรกนะ แต่สะบัดค่อนข้างเร็ว hammer on กับ pull off 7 8 7 สาย 2 ช่องที่ 8 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 7ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 8 7 8พอชุดต่อมาแล้วครับเหมือนเดิม 7 8 7 hammer on สาย 1 ครับกับ pull off 2 ช่องที่ 8ลงไปสาย 1 ช่องที่ 7 8 7ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 9จากนั้นพอชุดที่ 3จะมา เป็นสาย 1 ช่องที่ 5 hammer on มา 7 แล้ว pull off กลับไปช่องที่ 5 2 ที่ 8 สาย 1 ช่องที่ 5 8 7 8 สาย 2อ่ะ ตัวนี้จะ hammer on กับ pull off สะบัดค่อนข้างเร็ว จากนั้นก็จะมาเปลี่ยนเป็น ขึ้นมาฟอร์มนิ้วเป็นนิ้วชี้นิ้วกลาง7 8 7ของสาย2 hammer on pull off สะบัดเดียว แล้วมา10สไลด์มาช่องที่12ซ้ำตัวเดิม12ลงมาสาย1ช่องที่15 14 12 2ที่12ซ้ำตัวเดิม12ของสาย2ลงมาสาย1ช่องที่15 15 14 12จากนั้นมาช่องที่15สไลด์มา17 15 17ดัน1เสียง คลายลงมาแล้ว pull off 17จากนั้น ตรงนี้15กับ17 hammer on กับ pull off ถอยมาช่องที่14กับ15 hammer on กับ pull off 12จากนั้นชุดต่อมาก็จะเป็น7 8 7สาย1นะครับ hammer on 7 8 7ตรงนี้7 8 7นะครับ hammer on สาย2ช่องที่10ลงมาสาย1ช่องที่8ขึ้นมาสาย2ช่องที่10สลับกันแล้วลงมาสาย1ช่อง7เป็นประมาณนี้ จากนั้นก็ถอยมาช่องที่5ของสาย1นะ hammer on 5 7 5กลับไป hammer on กับ pull off กลับไป2ช่องที่8ลงมาสาย1ช่องที่7 2ช่องที่8ลงมาสาย1ช่องที่5จากนั้นชุดต่อมาตรงนี้จะเป็น <coughs> 88 hammer on กับ pull off กลับมา7สาย3ช่องที่9 8สาย4ช่องที่9 8 9ลงมาสาย3ช่องที่8 9 2ช่องที่7 8สาย1ช่องที่7ขึ้นมาสาย2ช่องที่8สไลด์มา10ยากจังนึง เราถึงสไลด์มาช่องที่12ตรงนี้ค่อนข้างยัง88ของสาย2นะ hammer on 88 hammer on กับ pull off กลับมา7สาย3ช่องที่9 8 4ช่องที่9 8 9 3ช่องที่8 9 2ช่องที่7 8สาย1ช่องที่7ขึ้นมาสาย2ช่องที่8สไลด์มา10 10 10 12ลงมาสาย1ช่องที่15 14 12 2ที่2ลงมาสาย1ช่องที่15ครั้ง 4 12ลงมาสายหนึ่งช่องที่15สไลด์มา17แล้วกลับมาช่องที่15มาช่องที่17ดันหนึ่งเสียง คลายลงมา15 17หลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยช่องที่17นี่แหละดันหนึ่งเสียง